หาปลาไซส์ครึ่งโลสัก2ตัว โอ้ย เข้าไปได้ เฮ้ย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 กัดกัด นี่วิทย์เบาๆก็ติด <laughs> หาปลาไซส์ครึ่งโล <laughs> ไม่ใช่ไซส์นี้ เฮ้ยหลุดไปเลยไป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 จับนะ <laughs> แว้นจริงๆ เป็นไง ร้ายกาจไหมผมเนี่ยบอกตรงนะไซส์เล็กๆเนี่ยก็ติดเนี่ยดูดิ <laughs> ยักษ์ยางครับผมนี่ฝากไว้ด้วยครับนี่เป็นไง เอาไปทำเค็มเหรอเอาไปทำเค็ม <laughs> ต้องเก็บครับเพราะอีกหน่อยน้ำร่องนี้มันก็แห้งครับก็เก็บไปเถอะ ฝากไว้ด้วยครับผม เจ้ายักษ์ยาง ตัวเล็กตัวน้อยอยู่หมดเลย <laughs> ตัวต้องกำมือ โอเคครับผม สุดยอดมากครับ